เ้าสายดุแบบนี้ทำไงครับถ้าเป็นสายดุแบบนี้ทำไงปิดเาวาใช่ไหมครับสบายนแม่สบายใแม่เดี๋ยวมาสปีมาีเฮ้ยเอ็นนแม่สบายนแม่ยนแม่ไดาเห็นไหมครับสบัดไปข้างล่าง ครับพี่ท่างง่ายๆไปนี่ทำไงครับทำไงทำนะครับก็นำเข้ามาที่หลัทางนี้สลายไฟนิ้วหมุนแล้วก็ยกมือขึ้นนะครับหมุนยกมือขึ้นหมุนยกมือขึ้นเห็นไหมครับหมุนยกมือขึ้นทำไมเราต้องยกมือขึ้นท่านตเกี้นะครับว่าไฟมันหดกลับเข้ามามือใกล้ครับมือใกล้ใกล้ให้ผมแนะนำนะครับให้แนะนำก่อนนะครับถ้าจะทำไม่ถูกปลายนิ้วอ่ะแตะมันจุนหมุนน้อยก็ได้แต่คุณแต่ว่าให้บอก งกจกรรมกนะู้ครับเพื้ก uhh. ันเไปัครับครับอเรข้าวรลมที่อยู่ตรงนี้แค่นีนะครแค่นี้เองนะครับ้านทีเราไม่เราผัานเราไม่รู้ว่า มีขติองดูข้นตอบทางอหนไหมไหวไหมไหวไมเมื่อไหวไหมับยนี้ไหวไหมตถ้าัวเผจะพี่จอทนละทำไงทำไงไปไม่ร้อนไปไม่ร้อนครับไปไม่ร้อนไม่ดึงมือออกให้เร็วดึงออกให้เร็ว

yeah <laughs> ความอะไรที่สามารถจับไปได้ง่ายที่สุดและรวดเร็วที่สุดและมีราคาถูกที่สุดแต่วันนี้เราไม่ได้ชี่นะทราบไหมครับอะไรทราบไหมทราบครับองค์เคมีแห้งเรานี่แหละครับที่วันเราฉีดไปคือถุงกระถาที่มันตกกระโปรงนั่นแหละครับมันอาจจะยิ่งข้าวตัวโป่งก็ได้ทุนละการคุมฮาเปียค่ะแล้วเราสามารถใช้งานในวันที่ เสียคืนร้รวมเปลนไปแล้วมันจะดี้่ยนะครับเยวหลือกคนครับเกคนเหลือคนเดียวคนสุดท้ายคนสุดท้ายขอสลัดเนาะเาทำไงทำมทำไงเอาทำไงทำไได้ทำไงเดี๋ยวสลัดสลัดสลัดยังไม่ดึงลสลัดก่อนลูกไปบแล้วขอทำมหมขอแรงๆนะครับขอแรงๆิสลัดก่เปนอาหารนะครับข พร้อมมากเลยไม่หนะ <c oughs> โอ้ไม่ไดพียงตบมือให้ท่านม,ม,มากมากโอเคบเหไม่แม่ไมมีกิคมรู้ที่ทใ,หใ,หหหทให้ในวันนี้นะครับไใ,ใีวิระจาแอหให้ผู้อื่นให้เกิดประโยชน์ต่อไปนะครับ เราต้องบอกว่าเราถืมโอกาสได้มาไม่ขายกดได้มาแล้วก็ให้เราได้เปสนุกนั